80อยู่นะครับ อยากหาดาบ6ดาวให้น้องเหมือนกันนะ ตอนนี้ลุยได้แค่ตีเดียวคือตีกายภาพนะครับเป็น80 90 1ตัวคู่อาวุธ90ด้วยนะ หมี80แล้วก็ ลุง80 up skill น่าจะเต็มทุกตัวแล้ว อันนี้มีแถมมาอีกอันหนึ่ง แถมมาเม็ดหนึ่ง ของก็ใส่หมดแล้ว เซต stagger เซต damage แล้วก็เซต buff นี่ก็ damage เหมือนกันแต่เป็น damage จาก combo chain นะครับ แล้วก็ตัวที่ใส่แกนดีๆเนี่ยมีแค่ตัวเดียวก็คือตัว รีเฟิงก็ลองดูว่าในสภาพนี้ไปไกลได้แค่ไหนเราจะได้รู้แล้วว่า end game ของเกมนี้เนี่ยเขาต้องการให้เราทำ stat เท่าไหร่ โอ้นะ โอ้ โมนี้ใช้ฮิวไม่ได้เชี่ย โอ้แรงด้วย มันเกินอ่ะอันเนี้ย เห็นปะไม่ได้ว่ะมันโดนในเนี้ยเรื่อยๆอ่ะปัญหาไม่ใช่มอนหรอกปัญหาคือไม่มีฮิวเล่นไม่ได้อ่ะใน15เทครบเซต แล้วก็แปะจากน้องก็คือแปะให้มอนมันโดน แต่ภาพอะไรขึ้นจากน้องแทน ออก เฟิงออกได้เฟิงออกออกนี้ต่อแปะหนึ่ง นี่ต้องเปลี่ยนเป็นหลีเฟิงตอนแบบเบรกเลยนะ ยังไม่คล่อง <laughs> โอ้ตัวดีวะ เรากินสแต็กไป ต้องเล่นใครวะ อยู่หน่อย หิวให้ลุงก่อน ลุงตัวจะระเบิดแล้ว เหมือนเขาแบบแค่ให้เราแบบ เคลียร์มอนให้หมดก็พอ เฮ้ย เปิดตู้เลย เดี๋ยวกูไล่เก็บ ตู้ ขอก่อนหนึ่งที ไม่ มึงนี่มันจริงๆ โอเค เฮ้ย หลบ โอ้ย เหยียบถี่เกิน เอ้า กระเด็น โอ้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  ไอ้เคียนอารมณ์คันชิบหาย โอ้โหไม่เกือบตีไปแล้ว ไปด้วย โอ้โห หมดเลย ใจเย็นใจเย็น หมดแล้ว ค่อยเล่นได้ไหม หมาที่นี่มันก็ ดิสแท็กเหลือเกิน พี่เก็บก่อนครับพี่เก็บก่อน อุ้ยหยุดดิ โอ้ย ชอบมึงเลย มึงแม่ง แล้วลุงก็โดน ลุงก็ไปโดนระเบิด skill ไม่ได้ออกอีก โอ้ย ใครเอา skill point มาเล่นกับมึงได้ไอ้เหี้ยกูไม่มีแล้ว แล้วน้องกูเลงอะไรเนี่ย เก็บ ราศีเทียบเหลือเฟืออยู่ โอ้ เออ อืม อ่ะเกียร์ตีไม่โดนอีก 3 นาที อุ้ยสัตว์หมา ต่อเลย จ่ายหมดอะมึงมาเลยมึงได้กี่ทีอะ นี่มันดีนะมันแบบไม่ได้แบบกังวลว่าแบบจะผ่านไม่ผ่านอ่ะมันแค่แบบกูรอดให้ได้อะถึงมันจะมีเวลาอยู่ก็ตามแต่มันไม่ได้แบบได้ stat เยอะเท่าไหร่มันแค่แบบให้รอดก็พอน่าจะได้แต่อาจจะไม่รอดก็ได้นะถ้าแบบว่ามอดบอทมันโดน damage กันเยอะๆมันดูเคลียร์ยากอยู่แปลว่าถ้า90ทั้งหมดอ่ะผมว่าน่าจะไหว ถ้า90หมดเลยอ่ะ stat แบบ90หมดอ่ะผมว่าไหวเว้ย แต่เราก็เคลียร์ลุงจะตายแล้ว เรียบร้อย ได้90ไหวดูเลือดหลีเฟิงดิเลือดหลีเฟิงยังไม่หมดเลย ถ้า90หมดอ่ะไหวเว้ย เลือดหลีเฟิงปะ เนี่ยมันยังไม่ลดเลย ครับใช้ฮิวไปก่อน
データを確認し。
ไปเรื่อยๆ ปกติท่านี้มันจะกดหัวได้เว้ยเห็นไหมแต่นี่มันกดไม่ได้เลยมันยังยิงอยู่เลยนะ ถ้าแบบมันได้ซีซีแบบซีซีมันมีผลกับมอนหน่อยผมว่าเล่นผ่านนะเมื่อกี้เนี่ย สิ่งที่แม่งโดนอย่างเดียวคือโดนดันเนี่ย บอลโกงไปหน่อย ไปอะ สแปมหน่อยแล้วกัน อยากเก็บมันตีลุงให้ไวเอาไว้เล่น3ตัวท้าย เอ๊ะ อืม เฮ้ยเหี้ยแม่ง ตวัดมาจะโดน เก็บเลือดก่อน สบายนะพอมีฮิวก็ชิว ครึ่งหลอดแล้วนะผ่านแล้วครับ ได้เก็บฮิวไปเนี่ย โดน debuff ไปเรื่อยๆ เราก็ตีแรง ข้อเสียของหลีเฟิงเลยคือ แอนิเมชัน skill แม่งนานนาน โดนขัดง่าย
最高はいつも先にあるものです。
อืม อ่ะห้องนี้ยังไง ห้องนี้มอนอะไร มอนสองตัว ตัวคิวเนี่ยมันชอบไปโดน เอาใหม่เอาใหม่ ไม่อย่าว้ามาโดน damage กันดิ โอ้ยเหี้ย เอามาหลบสดๆตรงนี้แหละแม่งยากอยู่ หยุดดิ เออ อยู่มาหน่อย คิว โอ้ย หมด หมด หมดไอ้ แหมยิงไม่หยุดเลย ไป ไปเอาพวงมา
私に続け、進軍。
อืม
勝利には常に代償が伴う。
จะโคตรมันเลยวะ ห้องนี้สนุกสัตว์ สรุปเลยคือทำฮิวมาก็ได้ใช้ทั้งหมด3ห้องแหละ ถ้าแบบอยากเอาง่ายๆอ่ะ แต่อันแรกเนี่ยมันจะมีแบบแก๊สที่แบบว่าทำให้เราโดน damage over time ไปเรื่อยๆ ดังนั้นถ้าแบบเล่นตี้แบบกายภาพแบบไม่มีฮิวอย่างเงี้ยมันค่อนข้างจะเหนื่อยไปหน่อย อาเดเรียเนี่ยไหนก็จะแจกมาก็ปั้นๆน้องมาสักนิดนึงแล้วกัน ถ้าใครเล่นตีกายภาพแบบไม่ใช้ฮิวอยู่นะ อย่างน้อยก็ปั้นน้องมาในระดับหนึ่ง อย่างผมเนี้ยผมก็ไม่ได้ปั้นสุดนะครับ เนี่ยปั้นแค่เนี้ย อาวุธยังไม่เต็ม skill เอาจริงไม่ต้องอัพก็ได้ ถ้าเราเอามาแค่ฮิวเราก็ใส่เซต จบแค่นั้น ถ้ามีฮิวแล้วอะไอเกมไม่ได้แบบ requirement stat เยอะขนาดนั้น 80 ทุกตัวยังผ่านได้เลยผมว่า เพราะว่ามันให้เวลาเยอะมากเลยมันให้ห้องละ10นาทีอะมันให้ห้องละ10นาทีให้เวลาค่อนข้างเยอะ มันให้เราแบบสนุกกับการเจอมอนอะนอกจากต้องใช้ stamina ในการหลบหมัดแม่งแล้วไม่ต้องใช้ skill point ในการขัดแม่งด้วยพอหานี่แม่งตึงเกินแต่ถ้ามีฮิวก็สบายเลย ไม่ได้ ยากขนาดนั้นแบบไขไปเรื่อยๆได้ ห้องนี้ก็เหมือนกันขอแค่มีฮิวคือมอนห้องเนี้ยถ้าไม่ใจดีกว่าเรากว่านี้สักหน่อยก็คือแบบมันโดนแบบโดนซีซีได้โดนงัดลอยโดนกดให้ล้มได้นิดหน่อยนะ มันจะทำให้ตีกายภาพเล่นได้ง่ายเลย แต่ว่ามอนแม่งไม่ใจดีมอนแม่งแบบนิ่งมอนแม่งนิ่งแล้วก็ยืนยิงฟรีไปเรื่อยๆแม่งยืนยิงฟรีใน ulti หลีเฟิงอะทั้งที่ ulti หลีเฟิงคือแม่งเป็น ulti กดหัวสี่กายภาพที่จะแบบเล่นแบบไม่มีฮิวอะเหนื่อย แต่ผมคิดว่าถ้าทำ90 ทุกตัวนะบอกว่าได้ แต่คุณไม่อยากทำ90 ทุกตัวหรอกใช้ของเยอะ ดังนั้นก็ไปทำไอเดียเพิ่มมาอีกตัวหนึ่งแล้วก็ฮิวซะง่ายกว่าใช้ของน้อยกว่าด้วย ส่วนไอห้องนี้เนี่ยเล่นแบบไม่มีฮิวได้เพราะผมก็ผ่านแบบไม่มีฮิวใช่ไหมล่ะแต่ห้องนี้เล่นได้เพราะว่าเราสามารถแบบดึง skill บอสได้อะเอา skill บอสที่ไม่เป็น AOE หลบเพื่อนได้หลบเพื่อนได้แล้วก็หลบมอนแล้วก็ตีไปเรื่อยๆไอห้องนี้สนุกห้องนี้สำหรับผมสนุกเลยเพราะว่ามันทำให้ผมเล่นแบบเล่นตีสี่กายภาพได้ แต่นั่นแหละถ้าอยากเอาสบายก็ใส่ฮิวมาก็จบก็ประมาณนี้เป็นเกมแรกเกมนี้นะเล่นรอบแรกถือว่าไม่ยากมากไม่ยากมากก็สนุกนะสำหรับผมสนุกนะใครไม่สนุกก็ผมก็ไม่รู้ยังไงแล้ววะความชอบของคนอะเปลี่ยนความคิดกันไม่ได้หรอก